ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพาชม ต้นไม้ที่เราเพาะไว้อีกครั้งเลยนะครับหลังจากที่บ้านผมนี่ฝนตกประมาณยี่สิบกว่าวันครับไม่เห็นแดดเลยเพิ่งวันนี้เพิ่งจะเจอแดดในรอบยี่สิบกว่าวันนะเกือบเกือบเดือน ก็ไม่ได้ดูแลต้นไม้เลยครับวันนี้เราจะลองดูกันว่ามัน จะตายบ้างหรือเปล่า เพราะจากที่เจอฝนมายี่สิบกว่าวัน ตกหนักๆแล้วไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้เพิ่งมีแดดวันแรกรู้สึกหิวแสงครับวันนี้ ครับเดี๋ยวพาชมกันครับ ครับหลังจากเจอฝนมายี่สิบกว่าวันนะครับเริ่ม เริ่มงอกเริ่มมันแตกแล้วครับ เนี่ยต้นเล็กๆเริ่มครับว่าจะเข้าลวดวันนี้แหละครับ สามสี่ต้นเนี่ยนะครับลองเข้าลวดดูครับวันนี้ครับ ครับเริ่มมาต้นนี้กันเลยครับมันก็ผมว่าน่าจะเข้าลวดได้แล้วนะครับมันก็ กิ่งก็ เริ่มแก่เริ่มอะไรแล้วครับ ครับผมว่าจะเล่นทรงนี้นะครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรทรงอะไรลู่ลมหรือเปล่าครับ ครับต้นแรกก็เสร็จแล้วครับ ได้ประมาณนี้นะครับทำได้ประมาณนี้ นะครับต้นนี้ ส่วนมากมันต้องติดซากนะครับเล็กๆไซส์เล็กๆนะครับไม่ใหญ่ ผมว่าไม้เล็กๆก็ดีเหมือนกันนะทำง่ายดีครับจบง่ายดีครับ ครับสองต้นแล้วครับ ตัดไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าตัดนะครับ โอเคผมตัดดีกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยว สั้นๆลงเริ่มต้นใหม่กันเลยดีกว่า ยอมเสียเวลา นี่ครับหลังจากที่เราตัดมาแล้วครับตัดออกประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้ว ส่งก็น่าจะเป็นประมาณนี้ กิ่งเดียวครับรอ รอเวลา ทีนี้ก็เริ่มงอกครับผมว่าผมว่าจะเก็บไว้ถ้าเกิดมัน ถ้ามีตรงนี้อีกสักกิ่งก็น่าจะโอเค ครับเดี๋ยวก็คงต้องเก็บแผลทา ทาแผลผมว่าผมก็จะใช้ไอ้อะไรอ่ะ ดินทาหน้ายางพอดีผม บ้านผมทำสวนยางครับก็เห็นเวลาเรากรีดยางเสร็จปุ๊บเราก็จะทาเวลาปิดหน้ายางก็จะทา ดินทาหน้ายางนะเพื่อกันเชื้อราผมก็ลองประยุกต์เอาตัวนั้นมาใช้ดูครับผมว่ามันก็น่าจะ ได้ผลผลเหมือนเหมือนกันนะครับกับต้นไม้พวกนี้ ครับ ครับนี่ครับดินทาหน้ายางปกติมันจะเป็นผงๆนะนี่ผมเก็บไว้นานมันเลยเป็นเจอความชื้นอะไรมันก็เป็นก้อนเลยนะครับ เป็นก้อน ผมก็จะเอา น้ำทาบริเวณแผลหน่อย จะเอานี่ถูๆถูๆนะครับ สีมันก็เหมือนปูนกินหมากเลยนะฮะทาแล้วบางคนคิดว่าปูนกินหมากแต่ไม่ใช่นะเป็นยาทาหน้ายาง ชาวสวนยางเขาจะรู้ดีครับผม ว่าเวลาปิดหน้ายางก็ยาว ดิน ตัวนี้แหละครับทา เพื่อป้องกันเชื้อราตรงที่บาดแผลที่เรากรีดยางนะครับ ก็เลยมาประยุกต์ใช้กับ ต้นไม้ นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ครับขอบคุณมากครับติดตามรับชมกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปให้ดูต่อๆไปนะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางท่านนะครับใครที่รู้แล้วอะไรแล้วก็ แนะนำผมมาได้นะครับจะได้ทำตาม ขอบคุณมากครับ